พระคาถาพระมหาอุปคุตผูกมารนี้มีฤทธานุภาพ มีอานุภาพ มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เสกด้วยสายสิญจน์ทำเป็นมงคลสวมคอ หากปลุกเสกคาถาครบหนึ่งร้อยแปดคาบ สามารถป้องกันพูดผีปีศาจทั้งปวง และป้องกันอุปัทวะอันตรายต่างๆ ถ้าเสก สามถึงเจ็ด คาบ ผูกคอ หรือคล้องคอคนถูกผีเข้าสิง จะเจ็บปวดร้องครวญครางโหยหวนอย่างน่าเวทนานัก ถ้าจะให้ผีที่สิงสู่อยู่ออกไป ให้ถอดหรือแก้ด้ายผูกคอออก แล้วเอาด้ายนี้ตีปัดตามตัวตนของคนที่ถูกผีสิงอยู่นั้น ผีจะอยู่ไม่ได้จะเพ่นออกเลย และไม่กล้ากลับมารบกวนคนในบ้านอีก พระคาถามหาอุปคุตผูกมารนี้ยังมีอุปเทศอีกมากมาย ใช้ปลุกเสกในทางพุทธเวท พิชิตโรคาพาธได้วิเศษนัก ลิงก์คาถาสวดภาวนาร้อยแปดจบ ปักไว้ในคอมเมนต์แล้วนะครับ